จะทำอาหารให้อร่อย วัตถุดิบต้องครบเครื่อง รสชาติต้องครบรส และที่สำคัญ ต้องดีต่อสุขภาพ ใหม่ น้ำตาลไซรัปจากหญ้าหวาน ไซรัปผลิตภัณฑ์จากหญ้าหวานที่ให้ความหวานทดแทนน้ำตาล โดยผ่านกระบวนการวิจัยแล้วพบว่าสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ และไม่มีสารก่อมะเร็ง นักวิจัยจึงนำเข้าสู่กระบวนการสกัด จนได้สารที่ให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง 15 เท่า แต่แคลอรี่ 0% และไม่ทำให้เกิดโรคต่างๆ ซึ่งปลอดภัยมากกว่าการบริโภคน้ำตาลที่ก่อให้เกิดโรคร้ายต่างๆตามมา ไซรัปจากหญ้าหวาน ทางเลือกใหม่ของคนใส่ใจสุขภาพ